สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok การแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ครั้งที่ 7 ประจำปี 2567 รายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok Present by Toyota ครั้งที่ 7 หรือวิ่งผ่าเมือง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาชิงเงินรางวัลรวม 2,440,500 บาท ที่สนามหลวงเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ไฮไลท์สุดพิเศษในครั้งนี้นั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในระยะ 10 กิโลเมตรกับเอเลียด คิปโชเกตำนานนักวิ่งมาราธอนโลก เจ้าของสถิติวิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง แชมป์โอลิมปิกเกม 2 สมัยชาวเคนยาในฐานะทูตด้านการท่องเที่ยวกีฬาและวัฒนธรรมของประเทศไทย โดยในการวิ่งครั้งนี้ยังมีนักวิ่งเข้าร่วมมากกว่า 33,000 คนรวมถึงคีรินตันติเวชยอดนักวิ่งมาราธอนขวัญใจชาวไทยเข้าร่วมด้วย ซึ่งผลการแข่งขันในระยะ 10 กิโลเมตร ปรากฏว่าอันดับหนึ่งตกเป็นของคีรินตันติเวชเวลา 29.06 นาที โดยเป็นการทำลายสถิติเดิมของตนเองที่ทำไว้ที่บางเสน 10K เมื่อปี 2565 เวลา 29.47 นาที ส่วนในระยะมาราธอน 42.195 กิโลเมตร อันดับหนึ่งตาริกูอับดีจากเอธิโอเปียเวลา 2.16 ชั่วโมง ส่วนคนไทยที่ดีที่สุด ณัฐวัฒน์ อินนุ่ม นักวิ่งทีมชาติไทยเข้าเป็นอันดับ 7 เวลา 2.28.14 ชั่วโมง ขณะที่ระยะฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร อันดับหนึ่งเคนเนดี เอนโจกูมูเฮียจากเคนยาเวลา 1.03 ชั่วโมง ส่วนคนไทยที่ดีที่สุด ณัฐวัฒน์ อินนุ่ม เป็นอันดับ 8 เวลา 1.08.26 ชั่วโมง